เริ่มจากโรงแรม Premium Dormy Inn ไป วอกแวก รู้สึกว่าทางอยู่ตรงนี้
หืม
ทางเดิน
ตรงไปตรงนั้นคืออะไรนาฬิกาฟูชิใหญ่
ใช่ใช่
ๆอืม
อ๋อตรงนี้ที่เขามาถ่ายกันเหรอ ป้ายอันนี้
ไปตรงไหนก่อนดี
ระวังรถ ข้ามไหม
ว้าว เปิดไฟด้วย
สวยอ่ะ นี่นะครับ เราอยู่กันที่ เมือง
เออตรงนี้ดีมีเพลงด้วย
คุชิโร่ แต่ไปลง YouTube บางทีอาจจะติดลิขสิทธิ์นะไอเพลงพวกเนี้ยฮะต้องมีเสียงพูดเข้าไป
เพลงญี่ปุ่นตรงไหน
ไม่งั้นจะติด ลิขสิทธิ์ได้ คุชิโร่
คือ
คุชิโร
ต้องเอกว่าคือ
่
คูชิโร่
看得到吗？但是我脸要侧身，对不对？
你要进来一点。
如果你进去的话，就被挡住了。
脸还是看不到。
要这样子，看脸有吗？要向光嘛，向光脸就有，向光就会脸就会亮了。
และด้านหลังนั้นน่าจะเป็น นาฬิกา something สูงได้เท่านี้ โอเค โยโย่ ตามมาอยู่ตรงนี้ไหม
ให้เฮ
应该是说有个型吧。
ห้องมันฟลิปอัตโนมัตินี่ ฟลิปอัตโนมัติ คุชิโร่